สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีสบายดีพี่น้อง สบายดีจ้ะ
มื้อนี้เฮากำลัง
สิไปกินกัน
เมื่อหาอำมรากากี
มันแน่นะทหาร
ราชนีแห่งป่าช้า
ดูทหารฉัน มา แต่มันมา
พี่น้อง
<laughs> โอ้ยลูกคอย
เฮาสิเมื่อไปหาเห็ด
เมื่อยแล้วก็จ้ะ
บักนาคแล่นน้ำ บ่เคยมาไก่ปานนี้ บอกให้เอาขึ้นรถน้ำให้นั่งหน้านะ
เอกแหลนไว้
หรือมันจะหาอันกลับเมื่อหาแม่มัน
อ่าที่ซ้อมแรงมาก อามาแต่ยังเงาเงาหูเงางอกงอก
เมื่อนี้สิพากันไปเลาะป่าพี่น้องบรรยากาศตื่นมากันหนาว
เงา
ทั้งฝนตกพายุเข้าทั้งอากาศเย็นแน่
เอา
พ่อกันพี่น้องพอดีนัดอำมรากากีไว้ นางบอกว่าสิพาไปหาเห็ด โอ้โหนางมายัง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง
สดชื่น
มันบ่สดชื่นแล้วมันหนาว
นี่เป็นคนจะตก
พายุเข้าฝนตกซุมื้อซุมื้อ ถนนหนทางเฮาก็เปียกเปื้อน
เข่าเขาจอดทุกคน โอ้ไก่ก็กินของไก่
แต่ว่าเขตหัวนี่ แม่นเบิดที่ของอำมรากากี นี่ ที่ติดทาง
โอ้ยสงสารลูกเขาเด้ แต่มันตั้งไกล ประมาณสามสี่โล เหยียบเกียร์ม้าตลอด สี่ม้าต้องมาเกียร์ม้า
อันนี้เถียงหลังนี่เถียงอันของเอื้อย เอื้อยบ่มี บริเวณหัวนี่แม่นเบิด น่านาคนาค
หน้ากับหน้าพ่อกับลูก
มามา อ่ะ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  ไม่ใช่อำมรากากีพระท่านมาวะ บรรยากาศพี่น้องคล้ายๆคือหมอกตก ตื่นมาและสลัวเสลีย
น้ำเต็มหนอง
น้ำเต็มหนองสา นาคมาแม่ ฮอดเถียงแล้วเด้อ
น้อย
อันนี้คือแม่บักหน้ากันแล้วนี่ อันนั้นก็พ่อมันเอง
อืม แล่นมาเฉย เอ้า จะดูอะไรกูนี่ เบิ่ง เบิ่ง
ของที่เพิ่นเด้
ต้นดอกขุด
บ่เห็นบ่เห็นเปิด
ไปเฮ้ย เป็นแหกหน้าละบ่อน เขา
เขาเมา เห็นมีดยืนเทิงน่ะ
พี่น้องเห็นเปรตบ่พี่น้อง ขาของเปรต
สัมภเวสี
เปรตเปรตก้มกินยังพี่น้อง โผดโพตื่นมากินเลย โอ้ย มักบวบลายอยู่ มีแต่ดอกมั้ง
นี่หมามันหยัง มันย่างข้างล่าง บ่ต้องถามเนี่ย ส่วนอำมาลากากิ
โอ้ ส่วนอำลากากี
สวยแล้วก็รวยมาก
บไดอึดบไดอยากมีแต่มักบวบเถานะพี่น้องเหี่ยวๆนะ
ว่าใช้หมักนี่หน่อย
รอเจอยู่พี่น้อง สิมาเว้า สัมภาษณ์เจก่อน สิมาเว้าเรื่องเลขซะก่อนก่อนสิเข้าป่า มาโลดลงมา
เอามีดลงมาดู มีดมีจักดวง
ไม่ได้จบเด้อมื้อนี้นะขั้นบ่ได้เดี๋ยวเว้าเรื่องเลข
กำลังจะไปหาเห็ด
อืม ถานางลงมาก่อน ว่านางมีอ่าแววตัวใดแน่ล่ะ ให้นะ
นั่นไงบริษัทนางธุรกิจของนาง บริษัทมืดขายธุรกิจมืด
บ่โคนใหญ่ๆนะเอาเขาเลยตีนะ
อืม
ว่าตัวหามจะคน
กินเขา
เจ็บแอวเบิด ใส่กระโปรงซะบ่แล้วนะ
เร็วเร็ว
ไปสาย คนดังพี่น้องเอ้ยพี่น้องต้องทำใจหน่อยเด้อต้องรอ อืม
นางไปเอายังอีก
จาก คือตื่นทันวะ ก็คือว่าแล้วยามนี่เนาะ ยามแรกนี่คือ <laughs> นางคือสินางคือสินอนเต็มที่เนาะยามแลง
นาคนาคนาคไปไหนเลย
โอ้ ถ้าฟังเรื่องเลขก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนางมา เลขพี่น้องเลข ฟังดีๆนางมีแววได้ตัวใดมา
เลขปะคะ
อืม ก่อนอื่นสโลแกนมาก่อน
โอ้ย จ้าพ่ออำรากากีจ้าราชนีแห่งป่าช้าจ้า
อืม
สวยแล้วก็รวยมากมีใบมีรถมีคอนโดมีวีตุ๊กตาบลายสบายดีจ้า
ตัวละสี่หาหมื่นพนันตุ๊กตาบายนะ เลขเน้นเลขโลด
พี่น้องเรื่องเลขนะก็บ่รู้จ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ฝันจ้าอืม
ก็ได้ฟันเอง
คณะรู้นะก็สิขายงัวซื้อจ้า
อืม ก็ได้ได้ฟันอีหยังแหน่เลย
บ่ได้ฝันนอนกับป่านตาย
นอนกับบ่ฟันเลย
นอนเด็กซุมือจ้า
อืมอันนี้มันผมหรือหางนก
คาดเนาะเฮ็บเขาเฮ็บมาเขาหัวนาง
อืม
คาดหวี พี่น้องไปหาเฮ็ดก็มรักกากีจ้า
อืม
สุดไปหาเห็ดของนางดูสิ หมาก็จนสิเหี่ยวใส่
โอ้ยนางขาดเปลี่ยนนางตื่นออกมาเลยจ้ะหัวก็บริวีหน้าก็บริล่าง
อืม แถมมากินมาแล้วกินข้าว กินลงไปได้จังใดวะ
ยัดบ่มีแห้งย่างเข้าป่า
แม่น
อืม
นางสิพาหนาวฮอดเที่ยงพุ่นละค่ะ
อืม
มันนี่คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก พุ่นละช่วงค่ำพุ่นละจ้ะ ป้าจ้าตามมาสิจ้า
มีภารกิจเหตุหยังมานี่นะ หลักๆนะ
เฮ็ดสวนนางยังบ่ทันแล้วจ้ะ
อืม
นางมาชวนเขาก็ได้สองด้านสามด้านเหลือด้านหนึ่ง
อืม อืม
ติดตามนะจ๊ะว่านางจะทำอะไร
ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
นางอาจเช็ด สวนสุสานนางเองก็ได้จ้ะ
<laughs> พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง โอ้ยหมักโบก
มากกระบอก
หอมได
ที่เอาผ้ากินเม็ดมันนะพี่น้องมันๆนะงัวเขียว
โอ้ยขอกินหอมหมาคนผม พ้อกันตอนต่อไปพี่น้องเอาซ้ำนี่
มา
หมาข่อยนี่แหละกะลักเอามาเขาหลักเอามาไผก็เฮ้ย <laughs> เจ๊แหละว่าเป็นคนอัน อัน แก้มมันนะ เสียงเพลงคือลอยมาสนั่นหวั่นไหวอยู่บ่ อ้าวบ่ข่าวเท่านี้บ่ โอ้ย ฝนตกแห้งในทางนี้นะเบิ่งทรง